คุณเคยได้ยินเรื่องโรงแรมแกรนด์วิกตอเรียไหมครับ หลายคนบอกว่ามันเป็นแค่ซากปรักหักพังที่ถูกทิ้งร้าง แต่ผมรู้ ผมรู้ดีกว่านั้น ที่นั่นยังมีแขกเข้าพักอยู่เสมอ คุณอาจจะคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ แต่ลองนึกภาพตามผมสิครับ โรงแรมที่เคยรุ่งโรจน์กลับกลายเป็นเงามืด ตกแต่งด้วยฝุ่นและใยแมงมุม แต่ละห้องยังคงถูกจัดเตรียมไว้อย่างดี ราวกับว่ามีใครบางคนกำลังจะมาถึง ผมเคยเข้าไปครั้งหนึ่ง ตอนกลางคืน ลมพัดหวีดหวิวผ่านหน้าต่างที่แตก ฟังดูเหมือนเสียงกระซิบ ผมเดินไปตามทางเดินยาวสุดลูกหูลูกตา พื้นไม้ส่งเสียงเอียดอาร์ตราวกับจะเตือนผมว่าอย่าเข้ามา แต่ผมไม่เชื่อ ผมอยากรู้ความจริง จนกระทั่งผมเห็นมัน แสงสว่างเรืองรองลอดออกมาจากใต้ประตูห้อง สามศูนย์สอง ผมค่อยๆ แง้มประตูเข้าไป ภาพที่เห็นทำให้ผมแทบหยุดหายใจ ในห้องนั้นมีงานเลี้ยงกำลังดำเนินอยู่ แขกเรือสวมชุดหรูหราจากยุคสมัยที่ล่วงลับไปแล้ว พวกเขากำลังเต้นรำ หัวเราะ ราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น ราวกับว่าโรงแรมแห่งนี้ยังคงเป็นสถานที่ที่สวยงามเหมือนเดิม แต่เมื่อผมจ้องมองพวกเขาดีๆ ผมก็สังเกตเห็น ไม่มีใคร มีเงาเลยสักคน ผมรีบวิ่งออกมาจากโรงแรมด้วยความกลัวสุดขีด แต่สิ่งที่ผมเห็นยังคงตามหลอกหลอนผมอยู่เสมอ จนถึงทุกวันนี้ผมยังสงสัยว่าพวกเขาคือใคร และพวกเขาต้องการอะไร บางทีพวกเขาอาจจะแค่รอใครบางคนมาร่วมงานเลี้ยงกับพวกเขาตลอดกาล คุณคิดว่าอย่างไรครับ แล้วคุณล่ะ อยากจะไปพักที่โรงแรมแกรนด์วิกตอเรียสักคืนไหม ระวังตัวให้ดีนะครับ เพราะบางทีคุณอาจจะไม่ได้กลับออก